ไอ้พงษ์ไอ้ชั่วแกเอามานะ
อะไรอะไรอะไร
คือ ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีเพื่อนผมไม่สบายอ่ะ ผมต้องรีบพาเขาไปหาหมอ
ค่ะ ไม่เป็นไร เอาไว้เจอกันวันหลังนะคะคุณรุต บุตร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  บุตรไหนวะ หมูจะหามดาวคานเข้ามาสอด
สมทรง คือตอนนี้ขาดสภาพคล่องนิดหน่อยนะจ๊ะเลยมาขอค่าน้ำค่าไฟได้ข่าวว่าตอนนี้กำลังคั่วกับลูกเจ้าของค่ายไม่ใช่เหรอ ถ้ามันรู้ว่าเธอ มีผัวแล้ว มันก็คงจะเอาเธอ
เอาไปแล้วก็รีบไปซะ
สองหมื่น
นี่ ฉันไม่มีหรอกนะสองหมื่นเนี่ยเอาก็เอาไม่เอาก็ออกไป
งั้นดูอะไรนี่
ไอ้พงษ์ไอ้ชั่วแกเอามานะ
อะไรอะไรอะไร
ลบก่อนดิ
ได้
หมอเขาบอกว่าเป็นไงบ้างอะ
น่าจะอาหารเป็นพิษ นี่ยังดีนะ พอเจียนออกไปแล้วอะรู้สึกดีขึ้นมาหน่อย ขอบใจนายมากนะ ถ้าไม่มีนายฉันคงแย่ จู่ๆก็มาป่วยตอนที่พ่อไปต่างจังหวัดด้วย
เดี๋ยวฉันจะไปเอายาให้นะแล้วก็พาแกไปส่งที่บ้าน
กว่าจะครองชี นี้ราชินีหมอลำ ต้องสอบผ่านเกณฑ์ห่วงกรรมที่ตั้งคำถามโดยโชคชะตา บ่มีโชคดีไว้แจกต้องแลกก็จึงได้มา กี่หลักกิโลน้ำตาใช้คำว่ายอม เป็นใบเบิกทาง